บางคนถามหลวงตา สวดมนต์ได้อะไรไหมโอ้โห หลวงพ่อท่านบอกสวดมนต์เนี่ยฮะ โอ้โหสุดยอดเลยท่านบอก เองจะเอาอะไรว่าในบทสวดเนี่ย มันมีหมดเลยอะ ในบทที่เราสวดมีหมดเลยอะ ไม่มีได้ยังไง ก่อนที่ท่านจะมาเป็น จักรพรรดินะ ท่านเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราประมาณได้ที่ไหนแล้วมันไม่ใช่ของใครด้วย มันเพิ่มขึ้นทุกวันนะตราบใดที่ยังมีผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้า เพราะนั้น ใครก็ตามที่ปรารถนาเป็นพุทธะ ในอนาคต ต้องมีโอกาสได้เสวยเป็นจักรพรรดินับไม่ถ้วนนะฮะ มันไม่ใช่ของใคร เขาบอกแล้วทั้งว่าตำแหน่งในโลก มนุษย์ตำแหน่งในโลกวิญญาณทั้งหมดนะไม่ใช่ของใคร สมบัติผัดกันชมอยู่แล้ว การเวียนว่ายตายเกิดไม่เป็นปกตินะท่านบอก เองฝึกไว้เถอะ อย่างน้อยๆเองสวดมนต์ชั่วโมงเองจังห่างจากความรู้สึกไม่ดีนะฮะ ความรู้สึกไม่ดีไม่เกิดนะฮะ กายกรรมไม่มีวจีกรรมไม่มีนะฮะ มีแต่มโนกรรมถ้าเราฝึกกันจริงๆจังๆนะฮะ ใช้เวลาไม่กี่ปีหรอกนะ ไม่เกิน 10-20 ปีประมาณนี้ เราจะเข้าใจเรื่อง ตายแล้วไปไหนเข้าใจอยู่นะฮะ ไม่ใช่ฝึก20 ปีนะสวดวันละจบนะไม่ใช่นะฮะ โอ้ยหนูสวดมาตั้ง20 ปีแล้วสวด ก็นึกขึ้นได้ก็สวดวันละจบ2จบอย่างนี้มันไม่ได้หรอกนะ ไม่มีทางนะ เพราะตราบใดที่ ความรู้สึกทางโลกไม่ลดลง ให้มีทางสัมผัสได้หรอกนะ ถ้าเราสวดจริงๆจังๆนะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะสวด เวลาสวดที่ไหน น้อมไปแถวๆนั้นมาสวดด้วยกันหน้านะ แค่สวดเบาๆเนี่ยก็จะมีความสัมผัสได้แล้ว ความรู้สึกจะรู้แล้ว มันจะมีเสียงเราเสียงเดียวแล้ว มีหลายๆเสียง โดยเฉพาะคนขี้กลัวนี่ บางคนไม่กล้าสวด เพราะสวดแล้วสัมผัสได้ทุกครั้ง มันก็เลยไม่อยากสวด เขาไม่เข้าใจว่า รูปนามของเขามีประโยชน์มหาศาลนะ รูปนามเราเนี่ย เรายังไม่ตายเนี่ยเรามีประโยชน์มากนะ โดยเฉพาะในโลกของวิญญาณในยุคปัจจุบันเนี่ย เพราะมันตายก่อนกำหนด
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ